สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
หลักสูตรนี้นะครับเป็นหลักสูตรการสอนหมากล้อมระดับพื้นฐาน ซึ่งสอนโดยผมครูเสือระดับฝีมือสี่ด้าน
และครูพี่เหมยลี่ระดับฝีมือสามดั้งค่ะ หลักสูตรนี้นะคะเราจัดทำขึ้นมาเพื่อสำหรับทบทวนบทเรียนของน้องๆโรงเรียนอัสสัมชัญและผู้ที่มีความสนใจอยากเริ่มเรียนหมากล้อมค่ะ
หลักสูตรนี้นะครับเรามีทั้งหมด ยี่สิบสี่ บท มีทั้งการเล่นในช่วงเปิดเกม การปิดลม นับลมหายใจ การต่อสู้ เรื่องเป็นตาย เรื่องการปิดเกม ปิดพื้นที่ต่างๆนะครับ แล้วก็รวมถึงการสอนเรื่องกฎกติกาหมากล้อมที่ควรรู้บนกระดานทั้งหมดนะครับ หลักสูตรนี้เราได้นำเข้ามาจากประเทศจีนนะครับ เป็นหลักสูตรที่มีความแพร่หลายและได้รับความนิยมเป็นอันดับหนึ่งที่ประเทศจีนเลยครับ
อืม เพราะอย่างนั้นนะคะ ขอให้เรามั่นใจได้เลยค่ะว่า หลักสูตรของเราเนี่ยมีมาตรฐาน เรียนจบแล้วเราสามารถเล่นได้อย่างแน่นอน ทั้งนี้ทั้งนั้นเราพูดกันมาเยอะแล้ว เดี๋ยวเราไปดูบทเรียนของเรากันเลยดีกว่าค่ะ